สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้พ่อบอกลากับพระมาหาอยู่หากินครับมาจับปลาครับ ก็ลองมาหามึงก่อนครับว่าสิได้ปลาอหยังครับ
เดี๋ยวเอาเรือมาลงไปนู่น
เดี๋ยวไหน
นี่ลงไปกลางน้ำ
เดี๋ยวแม่แม่บอกว่าเห็นอหยังวะลูก
อีหยังลูก
นี่เงาเงา งูหรือเปล่าแม่
ใส่
ลงกินเขียดบ่
ใส่ อย่าไปไก่นะอย่าไปไก่นะใส่ใส่
โอ้ยอันนี้ปลาไหลเด้เนี่ย
เอามันบ่มีงู
เอ๊ะ
ปลาไหล เอาบักหลาคือตาดีเลยลูก
ลูก ทุกคนบอกว่าเจอปลาไหลครับ ว่ามันมันหมดดินบ่ เดี๋ยวนึง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใส่เลย โอ้ย
เฮ้ยบักหลาจับได้แล้วเจ๊เจ๊เจ๊
เฮ้ยมันมาได้แล้วเฮ้ย
จับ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  จับจับคอมัน จับหัวมัน
อีพ่ออีพ่อ
ได้ปะ
อีพ่อเอาตีนเหยียบหัวมันไว้หลายเอาตีนเหยียบหัวมันไว้
เอากระคูมาใส่
เออนั่นละนั่นละ
ไอ้ตัวนี้
มันคือมือนแท้
นี่คือตัว
นี่พ่อ
จับไว้
ทุกคนโชคดีครับวิธีซีกับมาพบปลาไหลครับทุกคน ที่พ่ออยากเอาอีก
มันมีหูอยู่เลย
มันสนุกอะ
มันอยู่ในหูอ่ะมันออกมา
นี่เขาจะยังหาหูมันอีกนะ
นั่นแล้ว
สงสัยว่าพรุ่งนี้คนมาหาครับลาลากันเลยฟุกเลยครับ
แล้ว
โอ้ยสิได้ไปต้มเป็ดให้ผู้ใหญ่เขียนกินละปะที่นี่
หาหูมัน
โอ้ยเอาเบ็ดมาใส่เบ็ดมือครับ มันจะพอปลาไหลอีกนะครับฟุกครับ เอาไหน โอ้ยเจอแล้วแม่
เจออีหยังเดี๋ยวนี้
แม่น
แม่นงูเขียดตั้งปาดบ่ กินเขียดบ่
อีหยังล่ะ
ปลาไหลอีก
จับมันได้บ่นี่
นี่ครับทุกคน
อีหยังครับ
ปลาไหลครับ
ที่จับได้เนาะ เฮ้ยมันโยนเหยียบใจกันเลย อันนี้เออ โยนปลาไหลไข่กันเลย
ปลาไหลครับกินบ่ครับผู้ใดสิกินต้มเป็ดครับ
ต้มเป็ดอีหยังครับ
ต้มเป็ดเป็ดครับ เอาไปไหนเรา
ไอ้กุ๊ก ดีๆเนี่ยมันลงหล่นจับมันไม่ได้เนี่ย
เอ้า หลุดมือสับ
ปลาไหลอีหยังอยู่ทั่วทีบทั่วแดนอยู่ครับ แม่มามือ
มันที่แห้งเนี่ยมันไม่ได้ไปไหนเนี่ยมันก็อยู่บวกน้อยแหละ
ใส่ ไหน ใส่ ไหนมึงดู
เริ่มเขาหำ นี่เด็
ได้บ่อ่าเก่งกันเนาะจับตัวน้อยก็ได้เด้อ ใจกระคุก เดี๋ยวมันหนีเบิด เดี๋ยวพ่อใหญ่เขียนไม่ได้กินต้มเป็ดเด้อ
บอกว่าบอกแล้วบอกว่าฝีมือดีภาษาจับปลาไหลหนึ่ง
เออกี่โม่หลายนะ
พ่อยังจับปลาไหลจักเจียมีแตลาเนาะ
เอ้ยคนจับก็เป็นนะ
ตอนน้อยๆขนาดลาหลายปีแล้วล่ะยังจับเป็นอยู่
อืม
สาธุขอให้คลิปแตกล้านวิวเด้อบ่มีคลิปแตกจะคลิปเลย อันนี้มันโตหน่อยปวดครับลาสงสารมันครับลาจะเอาไปปล่อยนะครับ อยากจะให้คนมาจับได้เด้อไปไกลๆเด้อ วายเป็นบ่นาน่ะวายไปไกลๆอย่าไปอยู่ตื้นๆใครล่ะ
อืม
ว่าไปดอกตัวหน่อยปวดแต่มาแสบหรอก ไปแล้วครับทุกคนผลลิ้นมาแล้วครับแล้วที่เป็นไข่เป็นหนาวครับก็อยากเป็นไข่ครับมันทรมานครับ เดี๋ยวที่ไม่ได้ไปโรงเรียนครับเดี๋ยวคุณครู สิจมหายครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บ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 โอ้ลืมโชว์ปลาไหลครับ นี่ครับได้เจ็ดโตครับ
สี่ตัวกับว่าเนี่ย